ชีวิตที่ไม่มีทางตัน ของคุณตัน ภาสกรนที วันนี้จะขอนำเสนอ 10 ข้อคิดจากการทำงานของคุณตัน ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาเป็นคนที่มีต้นทุนทางสังคมน้อยมาก สู้ชีวิตมาตั้งแต่ในวัยเด็ก ทำมาสารพัดอาชีพ มีทั้งที่สำเร็จก็มาก และที่เจอกับอุปสรรคล้มแรงๆก็มีให้เห็น ด้วยสาเหตุมาจากเหตุภายนอก จากพิษเศรษฐกิจและภัยน้ำท่วมใหญ่ ความเสียหายเกิดขึ้นหลายร้อยล้าน แต่ทุกครั้งที่ล้มลง เขาก็รีบลุกขึ้นมาสู้ใหม่โดยทันที ไม่ปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับปัญหาและความทุกข์ใจ สวรรค์จะช่วยเฉพาะคนที่มีจิตใจเป็นนักสู้เท่านั้น และแล้วในเวลาต่อมา ชีวิตก็สามารถพลิกฟื้นขึ้นมา กลายเป็นเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มและอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าธุรกิจหลายหมื่นล้านในปัจจุบัน คุณตันถือคติว่า ถ้าไม่สู้ ไม่ทุ่มเท ไม่อดทน ไม่เชื่อว่าตนเองทำได้ และไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตนี้ก็อย่าไปคิดทำอะไรเลย เขาเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ชนะทุกครั้ง แม้ว่าคุณจะเคยแพ้มาแล้ว แต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ก็ถือว่าคุณเป็นผู้ประสบความสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ชีวิตของคุณตันจึงไม่เคยพบกับทางตันเลย วันนี้เราจะนำเสนอแนวคิดที่มาจากการทำงานของคุณตัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่อยากสร้างธุรกิจเป็นของตนเอง รวมทั้งผู้ที่กำลังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วย ข้อแรกจะทำอะไรก็ตามควรคิดก่อนทำ ไม่ใช่ลงมือไปแล้วเกิดผลเสียทีหลัง เวลาไม่สามารถย้อนกลับ มันจึงไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้ เพราะฉะนั้นก่อนลงมือทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ข้อ 2 ควรวางแผนการทำงานเพื่อรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ถ้าวางแผนไว้ก่อน มันก็ทำให้เราคาดคะเนได้ถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น เราจะได้เตรียมรับมือไว้ล่วงหน้า แต่หากไม่วางแผนไว้ก่อน เราอาจรับมือไม่ได้จากสถานการณ์ฉุกเฉินนั้น 3. รู้จักมองตนเองว่าเป็นยังไง คุณตันสอนว่าเราจะต้องมองหาสิ่งที่ธรรมดาในตัวเรา ไม่จำเป็นต้องไปหาสิ่งพิเศษ คนส่วนใหญ่ชอบมองหาสิ่งที่พิเศษที่สุด แต่ตัวคุณตันได้ดีมาจากสิ่งที่ธรรมดาที่สุดในตัวของเขาเอง ข้อ 4 จัดลำดับความสำคัญของเรื่องที่จะทำ ว่าสิ่งใดสำคัญควรทำก่อนหลัง จะทำให้งานมีประสิทธิภาพ แล้วส่วนที่เหลือก็ค่อยทยอยทำ ข้อ 5 การทำงานถ้าเหนื่อยหรือท้อก็ให้หยุดพัก แล้วค่อยเริ่มใหม่ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมา ข้อ 6 ถ้าอยากจะทำอะไรก็ต้องหาเวลาไปทำให้ได้ ครอบครัวกับงานนั้นเป็นเรื่องสำคัญพอกัน ต้องดูด้วยว่าณตอนนั้นอะไรที่สำคัญ มันอยู่ที่ว่าว่างไหม ถ้าใจเราเรียกร้องอยากจะทำ เราก็ต้องหาเวลาไปทำสิ่งนั้น ข้อ 8 ไม่มองว่าอุปสรรคเป็นปัญหา ต้องต่อสู้กับมันให้ได้ การต่อสู้กับอุปสรรคจะทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้น ข้อ 9 ถ้าอยากสำเร็จต้องไม่ท้อถอย ล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ ห้ามยอมแพ้ง่ายๆ จะมีแต่ความมุ่งมั่นอย่างเดียวไม่พอ เราต้องขยันทำอย่างสม่ำเสมอ สักวันต้องเป็นวันของเรา ข้อ 10 ประสบการณ์ทำงานจะมีประโยชน์กับเรามากในอนาคต ยิ่งถ้าเราลงมือทำงานมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้มีประสบการณ์มากขึ้น ถ้ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำ ก็จะไม่มีแม้แต่ประสบการณ์ของความล้มเหลวที่จะสร้างความเข้มแข็งให้เรา เพราะประสบการณ์ในอดีตจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตอย่างยิ่ง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ จงกล้าที่จะฝัน มุ่งมั่นและทุ่มเทให้สุดความสามารถ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเสมอ